กำลังเห็นกองเฟี้ยงครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยว โอ้จริงเขาลั่นพุ่นลงทางยังเปลี่ยนเปลี่ยน อันนี้เขาเวลาผมเป็นเงี้ยหอมครับผม เก็บกลับกัน ปั๊บ เฮ้ย หนาวยังโซ่ เย็นมือ เดี๋ยวเบิ่งนี่ดวงครับมึง เขาวะ โอ้ดวงกับโบราณครับ มีหนูแล้ว ดวงก็ไม่ทำงาน พูด หวยมัน เออ ก็แม่นหูมัน นี่เป็นกับเหล็กครับ โอ้ ไม่ถูกครับ ก็ใส่ไปก่อนแล้วหน้านี้ ทำเป็นต้องใส่ผมก็เขาเลยครับโอ้นุ้ยผมใส่ พอเห็นไว้จังหมู่บ้านครับ เดี๋ยวบ่มาใส่เขามาใส่หมู่บ้าน เดี๋ยวมื้อนี้ พอใส่ว่านไปแล้วมื้อนี้เขามาซ้ำอีก บ่ออกค่อยออกเลยครับหนู มันบ่ทันทิ้งกัน หลายมือนะครับ อาจสิเหลืออยู่ละ เดินบ่ออกชิน นี่ก็บ่ถือโอ้ยหนาวหนาว กูกัน เอาเอาบ่เอาโฟม ไว้นี่อะ เอาลุ้นกันอีก จะมีสักแต้มไหม เอ้ยมีโตบ่เหลือครับ เหี้ยนี่มันบ่มี อืม อันนี้ก็ไม่มี เฝ้าแล้วครับมันเฝ้าแล้ว เห็นไว้ก่อนเนาะไว้มาใส่ เขาใส่ก่อน คิดว่าเขามาใส่ก่อนเลยมันนี่เลยมาใส่ ขึ้นต่อขึ้นนะครับต่อด่ากันเลยเนี่ย พวก มันกดหากินเนอะ หมดนี้เป็นขวยแล้วครับมึง ขวย ทั้งหมาขวดทั้งหยังนะ ฮึ บ่มีครับ นี่ครับขวย คุณ นี่ไงขวยมัน ไม่ออกเลย เก็บกลับกัน อืม เย็นเยือก แดดออกแล้ว อุ้ย มีผมมีครับ อย่ามาบอกโดดกำลังเห็นแต้มแรกครับผมโอ้โหหนูเท้าครับ อืม ถือเงี้ยยังไง ถือเงี้ยน้ำหอมครับ โอ้กำลังเห็นแต้มแรกครับมาตั้งโดด <laughs> โอ้ ยังเดียอยู่ตัวเลย วันนี้บุเหลียไป โอ้มันมาผมเก็บครับ แต้มสวยเท่าๆรุ่นขวดใช่ครับรุ่น